โหเนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่าปืนอะไรนะครับ ปืนปืนเขาที่นี่ก็เป็นซอยแบบ อ่า ถนนยังเป็นอิฐเป็นปูนเป็นเป็นดินอะไรอยู่เลยนะครับ แต่ก็ยังมีเสาไฟกินรีนะครับ ก็ผม กลัวโควิด หรือว่ากลัววัคซีนกว่ากัน
แต่ถามว่า
ผมมาอยู่อะไรกันตรงนี้ครับ ดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ Nus Explorer รายงานข่าววันนี้ ผมมาอยู่อะไรกันตรงนี้ในที่ดังๆทุกทีเลยครับ สถานที่ดังๆลดคุมกรมอุคาม ตอนนี้ผมอยู่ที่ สบายดีทุกคน โอ้โห ปลาใหญ่ขึ้นว่ะ สบายดี ก็เป็น อันนี้ก็คือผมอยู่ที่ ตำบล ราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการครับ ทุกคนนี่นี่คือของที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการนะคือ เสาไฟกินรี คือจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่อะไรก็คือ เขาทำมาหลายปีนะครับ ก็คือก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าตอนนี้กำลังเป็นที่โด่งดังก็คือว่าต้นหนึ่งมันเกือบ เกือบแสนนะครับ เก้าหมื่นปลายๆอะครับ แล้วก็ กำลังเป็นที่ถกเถียงเรื่องงบประมาณและความคุ้มค่าในการใช้งานนะครับ นี่ครับ ความคุ้มค่าผมไม่ได้มาตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้มันเป็นเสาไฟที่ทำจาก ทองคำหรือไง ถึงแพงขนาดนี้หุ้มทอง แล้วก็เป็นเสาไฟ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ต้นหนึ่งก็ ถือว่าถี่อยู่นะ นี่ก็เป็นจุดแรกที่ผมได้พบเจอแล้วก็มา ดูสภาพ สภาพน้ำ มาดูสภาพ ของ เสาไฟนี่ครับ ของจริงที่ อยากจะ มารายงานให้ทุกคนดู กำลังดังเลย โอ้โห นี่ครับ ก็ ดูบ้านช่องบ้านเรือนแถวนี้ด้วยนะครับ ก็ที่นี่ก็ ซอยนี้ก็เจริญอยู่นะ มันเป็นทางที่จะไปติดกับ ไอตัว ถนนกิ่งแก้ว ผมควรจะมาดักปลาเนี่ยมีปลาขึ้นเลยนะ ขอน้ำดำไปหน่อย ชาวบ้านก็มีคนอาศัยอยู่ใต้สะพานด้วยครับตรงนี้ผมอาจจะ เอาของมาให้เขาในวันหลังนะครับเมื่อกี้ก็ได้ทักทายพูดคุยกันไปแล้ว พูดคุยไม่ได้พูดคุยครับผมไม่ได้ตะโกนข้ามคลองไปแต่ผมยังไม่รู้จะข้ามไปตรงนั้นยังไงอ๋อฝั่งนู้นก็มีนี่หว่า ก็คือ เอาไว้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับตอนนี้ผมก็ โหเนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่าปืนอะไรนะครับ ปืนปืนเรียกว่าปืนอะไร
ลูกดอกอ่ะ
อ๋อแล้วก็คือเรามีเชือกเอ็นนะแล้วก็ยิงไป แสดงว่าลูกดอกนี่มันเร็วมากเลยอันนี้ เพิ่งมายิงปะครับ
นี่มันอยู่บ้านอยู่นี่
บ้านอยู่เนี่ย
นี่
เห็นตัวมันก็เลยขึ้นมาเลยนะ
มันไหวไหว
มันว่ายไวเหรอ
ไหวเยอะแต่มันตัวมันเล็ก
ผมเห็นปลาเยอะมากเลยลุง
ไม่ค่อยมีหรอก
ผมมาดูไอ้เนี่ยเสาไฟกินนารีอะ
อ๋อ
มันมียาวไหมครับ
ไหน
เนี่ย เสาไฟเนี่ย
เสาเหรอ เสามันก็ออกไปนู่นเนี่ย
โอ้ยาวเนอะ แล้วมันตอนกลางคืนมันไงสว่างไหม
สว่างมัน
ดีไหมถ้า
ใหม่ๆก็สว่างดีไปไปเช่ามัวแล้ว
ไปเพราะมันไม่มีแดดนะวัน
อืม
ไอ้ฝนมันบางวันฝนมันก็ตก
ใช่
ผมขวางใครไม่ <laughs> โหลุงเก่งมากเลยอะ ยิงปลาอย่างนี้ได้ด้วย
ปกตินั่งหน้าบ้านนั่นได้หลายตัวมันไม่มี
ได้ทุกวันไหมครับ
ไม่มีว่ายผ่านแล้วไม่เหมือนก่อนแล้ว
เออผมเห็นปลาเยอะมากเลยผมขับรถแป๊บเดียวตรงเนี้ย
เนี่ยมีแต่ช็อกเกอร์
มีคนมาตกปลาอะไรบ้างไหม
มี
มีอยู่นะ
มีเสาร์อาทิตย์
และอันนี้ของ
อันนี้ของของเยเชง
อ๋อแล้วเขาก็คือเขาอันนี้เขาเรียกว่ายอใช่ไหม
ยอ
ก็ส่วนมากจะได้เป็นปลาเล็กเนาะปลาใหญ่ไม่ค่อยได้นะครับ
ไม่ใหญ่ไม่ค่อยมีแล้วไม่เหมือนเมื่อสิบปีที่แล้วอุ้ย ลุงยิงตัวโลสองโลเนี่ย
ผมเห็น ปลาขึ้นหนึ่งอ่ะตัวดำๆตัวดำๆเยอะเลย
เนี่ย อ๋อช็อกเกอร์ดิ
ไม่แน่ใจช็อกเกอร์นี่เขากินกันไหม
โอ้ยไอ้คำเหม็นกินกัน
ไม่กิน มันน่ากลัว
อืม
โอ้ทุกคนดูดิครับก็คือเสาไฟกินรีนี่ยาวไปทางนู้นตรงนี้น่าจะสุดทางแล้วมั้งเนี่ยก็คือสุดตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปยาวไปนู่นเดี๋ยว ก็คือลุงเขาบอกว่าแรกๆก็สว่างดีพอ ไม่มี แสงอาทิตย์แล้วก็บางวันมันก็มืดครึ้มนะครับ ก็พอช่วยได้แล้วก็มีเสาไฟที่เป็นไอ้นี้อยู่ ของไฟฟ้าอยู่นะครับมีการยกยออะไรในชุมชนแห่งนี้ ตรงนี้เหมือนเป็นบ่อปลาแล้วก็ติดกับคลองใหญ่อะครับ อันนี้ต้องไปจ่ายเงิน คือเขาเขาขึ้นบนเรือโฟมแล้วนั้นเราก็พายไปอะครับ แต่ยังไม่เห็นใครตกปลานะครับ ตรงนี้ ไม่รู้เรา โยนเข้าไปในบ่อเขาได้เลย มันจะเป็นบ่อมันก็ไม่ไม่เหมือนบ่อนะครับ เพราะว่ามันติดกับไอตัว คลองเส้นนี้เลย ผมถ่ายขึ้นนิดนึงเพราะว่า จะได้ดูนะครับว่าเสาไฟมันเป็นไง แต่คงไม่เห็นถึงข้างบนหรอกครับ ตัวใหม่อะลุง โอ้โห
ไม่ไหวเล่นเล่นตามโยนหา ไหว
เยี่ยมเลย โอ้ย นี่ถนนอะไรไม่รู้ ผมก็ขับไม่เร็วมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันอันตรายนะครับ สะพานมันแคบนะครับ มีคนอยู่ ข้างทางเนี่ย เดี๋ยวถ้าผมเผลอเนี่ยตกคลองซวยเลย ปลาเยอะนะครับคลองนี้ผมดูแล้ว จริงๆคลองปลามันก็เยอะแต่มันจะกินเบ็ดเราหรือเปล่านั่นแหละครับ แต่ลุงเขามีปืนนะครับ กินไม่กินเขายิงเลยครับ แต่สะพานค่อนข้างแคบนะครับ ถ้าเรามาตกปลานี่ก็ ดูจะ แคบไปนิดนึง เฮ้ยแถวนี้ได้อยู่ เป่งเป่ง ไป เดี๋ยวเข้าไปเล่นข้างในแป๊บนึง สวัสดีหมา โอ้หมาเพียบเลยว่ะเฮ้ยหมา นี่มันดาวเมเชียนหรือเปล่า ไม่ตายแต่มาเยอะมาก ดีนะที่มันไม่ไล่เรา หอพักภูฟิต พื้นที่ส่วนบุคคลคือมันสุดทางแล้วครับ ก็ที่นี่ก็เป็นซอยแบบ อ่าถนนยังเป็นอิฐเป็นปูนเป็นเป็นดินอะไรอยู่เลยนะครับ แต่ก็ยังมีเสาไฟกินรีนะครับก็ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะครับเพราะว่าเราควรจะทำเป็น ถนนดีกว่าไหม ให้ชาวบ้านใช้แล้วไฟนี่ก็ ใช้ไฟฟ้าที่มันถูกกว่านี้ก็พอได้นะ ตอนนี้ก็เป็นซอยข้างๆที่ผมมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมไปกินหาอะไรกินก่อนเพราะผมยังไม่ได้กินเลยเลยตอนเช้าวันนี้ ไปเดี๋ยวไปทำกิจกรรมต่อ หาอะไรกินเลยตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแล้วนะครับเราอยู่ที่สมุทรปราการ เอาจริงๆก็คือ เอ เขาห้ามนั่งกินในร้านเฉพาะกรุงเทพหรือว่าที่อื่นด้วย
ก็ กลางวันเขาให้นั่งกินได้แต่กลางคืนเขาไม่นั่งกิน
อ๋อ ยกเว้นกรุงเทพทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่า
ก็ก็ไม่รู้ว่าแต่ในกรุงเทพเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ให้นั่งกิน
กรุงเทพปิดทุกร้านเลย
เออ เขาไม่ค่อยไม่ให้นั่งกินแต่ถามว่าถ้าเราไม่นั่งกินเราก็ทำไงอ่ะค้าขายก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
มันก็ใช่อยู่อ่ะ
แล้วไม่ให้มานั่งกินแบบนี้เรา
อืม
เราก็ตายสิ ใช่ไหม
ใช่ซื้อกลับไปกินที่บ้านอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่ได้มีเวลาที่เราจะกลับไปบ้าน
เออบางทีมันก็ ไอ้คนอยากกินนั่งกินที่นี่มันเพื่อ สบายเขาไม่ต้องไปร้านตรงร้านยาใช่ไหม อยากนั่งกินที่นี่เขาก็มีเพื่อนมีคุยเพื่อนคุย
ลุงขายตั้งแต่กี่โมงกี่โมงเนี่ย
ขายตั้งแต่ หกโมง
หกโมงเช้าเลยเหรอ
หกโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
โอ้โหมีคนมากินเช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่กลางคืนก็ใส่ถุง
ถึงสี่ห้าทุ่มเลยเหรอ
เออ กลางคืนส่วนมากไม่ค่อยมีนั่งกินหรอกก็จะใส่ถุงอย่างเดียว แต่กลางวันก็นั่งกินอยู่
ออกกลางคืนเขาไม่ให้นั่งกินเหรอ
ก็ ก็ไม่เยอะหรอก พวกพนักงานเขาก็ไม่ค่อยออกมาเขาไม่ค่อยมีคนออกมา เพราะว่าเขาติดโควิดเขากลัวโควิดกัน ก็ ส่วนน้อยออกมา เราก็ต้องทำใจ
ลุงกลัวไหมกลัวโควิดไหม
นะ ก็กลัวนะแต่ถามว่า กลัวยังไงเราก็ต้องทำนะ
แล้วก็คือ
ปากท้องเรา มากกว่า
ได้ลงทะเบียนวัคซีนแล้วยัง
ยัง
โอ้ กลัวโควิดหรือว่ากลัววัคซีนกว่ากัน <laughs>
แต่ถามว่าทุกวันนี้เขาบอกว่า วัคซีนเนี่ยไม่ต้องไปฉีดหรอกมันมัน มันวัคซีนไม่ได้คุณภาพ
เออเนาะผมก็ไม่รู้จะทำไงดี
ไอ้ ไอ้เขาเขา
แต่มันก็เหมือนเป็นใบเบิกทางอะว่าเอ้ยถ้าฉีดวัคซีนแล้วคุณสามารถเดินทางได้ประมาณเนี้ย
ใช่ มันเป็น มันเป็นหนูลองยา ไอซีโนแวคเขาบอกว่าฉีดแล้ว ขนาดไปอยู่ที่อยุธยา พยาบาลนะ ยังติดเลย
ฉีดแล้วก็ติดอยู่ดีแต่ว่าก็คือเขาจะบอกว่าฉีดแล้วเราจะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นจะไม่ป่วยหนักจนเสียชีวิตอะไรประมาณนี้
เออ แต่ถามว่าถ้า
นะที่ฟังมานะ
มันมันมันก็ใช่ ก็เหมือนสมัยก่อนสมัยที่เราเป็นเด็กๆใช่ไหมไปฉีดวัคซีนใช่ไหม
ไอ้บัตรยักษ์เลยนะ
เออเออเป็นการบาดพยักการอะไรการโรคอะไรโรคระบาดอะไรทุกอย่างอะไร แต่ถามว่ามันมันก็ดีแต่ทุกวันนี้ยาทุกวันนี้มันมัน มันไม่ค่อยนั่น ยามันไม่เหมือนแต่ก่อน
คือซอยแบบนี้ก็มีนะครับตอนนี้ผมเจอสี่ห้าจุดแล้วครับก็คือส่วนมากแล้วจะเป็น ซอยที่ถนนดูกันดาร จริงๆนะซอยย่อยซอยแยกนี่ที่ถนนดูกันดารตรงนู้นก็มีอีกจุดที่ห้านะครับ แล้วก็ ซอยที่เป็น ทางปกตินี่ก็คือไม่มีนะครับ ยาวมันจะสุดทางแต่ว่าเสาไฟฟ้ามันก็มีอะครับ ไปครับไป ข้างหลังนี่ก็มีเข้าไปเหมือนกันอันนี้เป็นจุดที่แปดกับเก้านะครับ สวัสดีครับ เอา ลาเต้ ตอนกลางคืนมันสว่างไหมครับเสาแบบเนี้ย
ฮะ
เสาแบบนี้มันสว่างไหม สว่างอยู่เนาะ
ได้
ผมเห็นส่วนมากแล้วมันจะมี ซอยที่ถนนไม่ค่อยดีอะ <laughs> ไม่รู้เขาเล็งจุดนี้หรือเปล่า บ้านพี่อยู่ตรงไหน
ฮะ
บ้านพี่ตรงไหน
อยู่ นู่นน่ะลาดกระบัง
อ๋อไม่ได้อยู่
ตรงข้ามสนามบินเนี่ย
แถวซอยนี้เนาะ มาขายไกลจังอะ ไกลอยู่
ก็ลูกลูกลูกเขาเปิดฟอร์ไว้กันเลย มา standby แทนลูก
อ๋อเข้าใจแล้ว ซอยเราบรรทุกผ่านเลยอะ ปกติขายกี่โมงถึงกี่โมงวะเนี่ย
ก็ แล้วแต่
แล้วแต่ ไปถึงกลางคืนไหม
ฮะ
ถึงมืดไหม
ไม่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 สามสี่โมงก็เบรกแล้ว
อ๋อ เย็นเย็นก็กลับแล้วเนาะ
วันไหนฝนตกแดดร้อน แล้วแต่อารมณ์ท่าน
อ๋อ
มั่งมามั่ง ลูกค้าบ่นแล้วเนี่ย มาไม่เจอ
บ่นว่า อ๋อ ลูกค้าบอกเจอบ้างไม่เจอบ้าง
ใช่ ค้าหายเกลี้ยงเลยที่ประจำประจำ บอกอะไรกันเนี่ยมาเจอมั่งไม่เจอมั่ง
ลูกค้าประจำบ่นเยอะไม่ดี
ทำใจหน่อยลูกค้าเลยบอก
ตรงนี้จะเป็นถนนกิ่งแก้วเส้นหลักนะครับ แล้วก็ประมาณ สามสี่ วันที่แล้วก็มีข่าวที่ เสาไฟกินรีล้มด้วยนะครับ
คือตอนนี้ ผมอยู่ที่วัด กิ่งแก้วนะครับ ตำ อ่าตำบล ราชาเทวะ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่ทุกคนดูสิ ก็อันนี้ก็คือตรงนี้ คลองตรงนี้ก็จะมีเรียบทั้งสองด้านนะครับก็จะมีเสาไฟกินรี ทั้งสองข้างทาง ก็วันนี้เราจะมาสุดทริปกันที่วันนี้ก็มีจุด ที่สร้างเสาไฟกินรีเยอะนะครับทุกคนก็ดูนะครับว่า มัน คุ้มค่า ต่อราคาที่ต้นหนึ่งเกือบแสน หรือเปล่า แล้วก็ มันจะใช้ของถูกกว่านี้ได้ไหม กับสิ่งที่เรียกว่าประติมากรรม และความคุ้มค่า พิจารณาเองครับ ไปเดี๋ยวไปจบทริปกัน วิ่งลงคลองเลย อยากได้ ถนนใหญ่ได้ไหมเนี่ย รู้เลย นี่เป็นสะพานไม้นะครับ ไม้ดังกล้องกล้องเลยนะ มีขี้หมาอยู่กลางสะพานด้วยอะครับ ตายเถอะ ตายเถอะพระเจ้า มาส่งพิซซ่าครับ ใครสั่งพิซซ่าครับ อ๋อเปล่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ผมจะถามว่าทางเนี้ยออกถนนได้ไหม อ๋อ ออกไปถนนจะไป เขาเรียกว่าอะไรอะ มอเตอร์เวย์อะ ครับเดี๋ยวผมดูทางอีกทีครับ อันนี้เขาทำอะไร อ๋อ ขอบคุณมากครับ